สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ
เตือนระวังข่าวช็อกอาจารย์พรหมญาณเปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 รายการสารพันมูสัปดาห์นี้ ยังอยู่ต่อกับบ๊วยเชษฐวุฒิผู้ดำเนินรายการและอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์หมอดูชื่อดังที่เคยทำนายในเรื่องของการเกิดโควิด -19 จนเป็นที่รู้จักที่มาเล่าถึงความศรัทธาความเชื่อที่มีต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำโดยได้ผ่านบททดสอบต่างๆจนมีวันนี้ และวันที่ใช้ชื่อเรียกตัวเองว่าอาจารย์พรหมญาณและยังได้เล่าเคสของลูกศิษย์ ที่เป็นเรื่องราวอัศจรรย์ที่ทำให้อาจารย์พรหมญาณถึงกับประทับใจ ซึ่งข่าวดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่เมื่อ 18 พฤศจิกายน 2565 นอกจากนี้ยังได้ทำนายดวงเมืองประเทศไทย โดยใช้ศาสตร์ของไพ่พรหมญาณ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 65 ถึงเดือนมีนาคม 2566 เตือนระวังข่าวช็อก ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงและการสูญเสียครั้งใหญ่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นสามารถติดตามรับชมได้ที่รายการสารพันมู ในช่วงวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา 12:55 น.ทางช่อง JKN 18 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ย้อนคำทำนายหมอดูอีทีกับการเมืองไทย ถ้าจะเอาชื่อเสียงในวงกว้างน่าจะนับพร้อมๆกับบทบาทของอดีตนายกชื่อทักษิณก็คงไม่ผิด เพราะก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งของหมอดูอีทีแถมยังต้องมาเจอกับคำทำนายที่ทำเอาขนลุก การจากไปของสวยสวยวินหรือ เอทิ ซึ่งรู้จักกันดีในชื่อของหมอดูอีที ช่วง 10 กันยายน 2560 ที่ผ่านมา นอกเหนือจากความเศร้าสลดของครอบครัวแล้วคนไทยทั่วไป ยังอดใจหายไม่ได้ เพราะหมอดูชาวเมียนมาวัย 58 ปีผู้นี้ ต้องบอกว่าเธอมีความพิเศษอะไรบางอย่าง ที่คนไทยเกือบทุกคนจะต้องเงี่ยหูฟังข่าว และบรรดาคนเด่นคนดังในบ้านเราก็ยังต้องเดินทางไปให้เธอทำนายอยู่ด้วยบ่อยๆหลายคน ส่วนในเรื่องของความสามารถด้านการทำนายทายทักที่แม่นยำในเรื่องของการเมืองหรือนักการเมืองไทย ดูจะเป็นเรื่องราวที่คนไทยให้ความสำคัญเป็นอันมากถ้าจะดูกันที่ชื่อเสียงของหมอดูอีทีในบ้านของเรา เอาในวงแคบว่ากันว่าหมอดูรายนี้ทำนายให้กับนักการเมืองไทยมาตั้งแต่ยุครสช.
2534 แต่ถ้าจะเอาชื่อเสียงในวงกว้าง น่าจะนับพร้อมๆกับบทบาทของอดีตนายกชื่อทักษิณก็คงไม่ผิด เพราะเขาก็ถือเป็นลูกค้าคนหนึ่งของหมอดูอีที แถมยังต้องมาเจอคำทำนายที่ทำเอาคนไทยขนลุกไปตามๆกัน ดูกันที่คำทำนายของคุณทักษิณคนนี้ว่ากันว่า ไปหาหมอดูอีทีทั้งขาขึ้นขาลงเลยทีเดียว คือตั้งแต่ก่อนจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะที่ก่อนลงจากเก้าอี้จากการทำรัฐประหารก็ยังวนเวียนเข้าไปอีก แถมยังลือกันว่าคุณหญิงพจมานเคยส่งคนไปรับหมอดูอีทีจากพม่ามายังบ้านจันทร์ส่องหล้า เพื่อให้ช่วยทำนายดวงชะตากันมาแล้ว และยังเคยให้หมอดูอีทีช่วยจัดโผครม.อีกด้วย อย่างก่อนจะมีการเลือกตั้งในปี 2544 หมอดูอีทีก็เคยทำนายว่าทักษิณจะตั้งพรรคใหม่สำเร็จจะชนะและ เป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่ฟ้าไม่ปราณีต้องจรลีไปต่างถิ่นต่างแดน ซึ่งก็ตรงกับที่ ปี 2549 หมอดูอีทียังได้ทำหน้าที่แก้เคล็ดเสริมดวงให้กับคุณทักษิณอีกด้วย โดยช่วงสิงหาคมปีนั้น สื่อหลายสำนักลงข่าวว่าพอหมอดูอีทีทำนายดวงชะตาเสี่ยแม้วไว้ว่าถึงขั้นชะตาขาด และ แนะให้แก้เคล็ดเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ว่าแล้วเจ้าตัวเลยต้องเดินวนรอบเจดีย์ชเวดากองซ้าย3รอบขวา3รอบและต่อด้วยพิธีสะเดาะเคราะห์ชุดใหญ่ในถิ่นที่ทุรกันดาร ที่น่าขนลุกคือหมอดูเขียนไว้ว่าให้ระวังช่วงเดือนกันยา 2549
ส่องคำทำนายภิกษุณีปาย หลังเคยเตือนภัยระวังน้ำท่วมระวังน้ำมาแบบไม่รู้ตัว ชาวเน็ตแห่ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หลังก่อนหน้านี้เคยออกโรงเตือนครึ่งปีหลังให้ระวังน้ำท่วมระวังน้ำมาแบบไม่รู้ตัว กลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งสำหรับคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปาย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ภิกษุณีปายได้เตือนว่าปลายปีนี้ให้ระวังน้ำ ซึ่งตรงกับสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ รวมไปถึงความเป็นไปได้ว่าจะเกิดน้ำท่วมเนื่องจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นโนรูอีกด้วย คำทำนายของภิกษุณีปายที่กล่าวถึงน้ำท่วมระบุไว้ว่า เรื่องน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝนและน้ำที่เก็บไม่ดีน้ำทะลักน้ำนองจะมาอีก ปัญหาเดิมๆ ครึ่งปีที่เหลือ ขอไม่ใช้คำว่าทำนาย สิ่งที่ท่านยมยังบอกยังเตือนอยู่ ยังเป็นเรื่องของไฟที่เกี่ยวกับไฟปะทุ คำว่าไฟปะทุขอใช้เลยว่าระเบิด ยังมีอีก น้ำ จะไม่ใช่ แบบน้ำทะเลแต่จะเป็นน้ำสีเข้ม น้ำป่า น้ำเน่า น้ำนองมาแบบตั้งตัวไม่ทันเพราะฉะนั้น คนไทยเตรียมตัวไว้เลย สถานการณ์รอบโลก จะเป็นเรื่องของภูเขาไฟระเบิด ประเทศที่ น้ำ ไม่เคยท่วมนั้นก็จะท่วม ประเทศที่เป็นประเทศท่องเที่ยว ก็จะเที่ยวไม่ได้ ในการทำนายครั้งนั้นนอกจาก เรื่องน้ำท่วมยังได้เตือนภัยในเรื่องของไฟด้วยซึ่งก็ตรงกับเหตุการณ์ไฟไหม้ ที่เกิดขึ้น ที่มีการเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก คำทำนายอาจารย์โอเล่อีก7 เดือนจะเกิดธรณีพิบัติหลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสหลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึง3คนพร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีคนสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคมก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นานก็เกิดข่าวร้ายสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2สวรรคตด้วยพระชนมายุ 96 พรรษาโดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ 70 ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนก็จับตามองก็คือ อีก 7 เดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2566 นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสนเทียบเท่ากับสึนามิญี่ปุ่นสึนามิภูเก็ตอย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้ที่มีชื่อเสียงระดับโลกอีก2คนที่จะจากไปจะเป็นใครซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยครับ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ โยงเหตุกราดยิงหนองบัวลำพูทำไมใจร้ายขนาดนี้ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบอัปเดตดวงเมืองประเทศช่วงครึ่งปีหลังแห่โยงเหตุกราดยิงหนองบัวลำพู หลังจากเกิดเหตุสลดอดีตตำรวจก่อเหตุกราดยิงใส่ครูและนักเรียนและชาวบ้าน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย และส่วนใหญ่นั้นเป็นเด็กเล็ก ก่อนจะกลับเข้าบ้านไปยิงตัวเองเสียชีวิตพร้อมกับภรรยาและลูกตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยก่อนหน้านี้ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายพายกระซิบที่ได้เข้าพิธีบวชเป็นภิกษุณีและได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ประเทศศรีลังกาเป็นเวลาหลายเดือนก่อนเดินทางกลับมาประเทศไทยและได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอัปเดตดวงเมืองประเทศไทยช่วงครึ่งปีหลังโดยตอนหนึ่งระบุไว้ว่า สิ่งที่ท่านยมยังคงบอกยังคงเตือนอยู่ ยังเป็นเรื่องของไฟแล้วก็น้ำ จะเป็นน้ำสีเข้ม ที่มาแบบตั้งตัวไม่ทันช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงกลียุคแบบเต็มรูปแบบ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียด คนหลายคนเจอแล้วได้ยินข่าวก็รู้สึกผิดหวังต้องทำใจช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด หลังจากมีน้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้วก็ยังมีเหตุฆาตกรรมสยองขวัญ มีแต่การฆ่ากันด้วยอารมณ์เละเทะกันไปหมด เรื่องของความโมโหก็เยอะ รอบนี้มันจะกลายเป็นแบบทำไมมันใจร้ายขนาดนี้ เรื่องแค่นี้เองเหรอ ทำไมถึงทำกันขนาดนี้เลยไหม นี่คือเรื่องที่น่าเป็นห่วงส่วนเรื่องที่3ก็คือเรื่องการฆ่าตัวตาย ที่คนก่อเหตุอายุยังน้อย แล้วก็ไม่มีทางเลือกส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการตัดสินใจพลาด โดยไม่เหลือเงินใช้